อันนี้ต้นมะม่วงหิมพานต์นะครับ เหมือนกับเขาปล่อยทิ้งเลยฮะ ต้นใหญ่ รกร้างมากเลยครับอันนี้แนวกันไฟนะฮะ แนวกันไฟ ไม่ได้มา 2-3 ปีแล้วครับ นี่แนวกันไฟ ต้นมะม่วงหิมพานต์ วันนี้เรามากัน10 กว่าคนนะฮะ
รอหน่อยยางรั่วยางรั่วรอหน่อย
อ้าวยางใครรั่วล่ะครับ ยางใครรั่วครับ โอ้มะนาวหวานใช่ไหมฮะ โอ้มะนาวหวานนี่ฮะ ยางรั่วครับ
ดูดีกว่าครับจานลุง
โอ้ยตายมะ
ยางรั่วครับยางรั่ว
นาวหวานยางรั่วครับ
นี่
แผนสูงนะมะนาวแผนสูงครับ
โอ้เซ็งเลย
อย่าเซ็งครับอย่าเซ็งดูนะครับเนี่ย ดูนะครับ ป่ามะม่วงหิมพานต์ เป็นของเก่ารกร้างตรงนี้เขาเรียกแนวกันไฟ แนวกันไฟก็คือ ทำระหว่างกันชนระหว่างป่า กับบ้านนะครับ เพื่อเวลาไฟมาจะได้ไม่เข้าป่านะครับ แนวกันไฟ